บทสวดที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทะ ทัสสหิจะโลกาทู ตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัทโข จตุนัง สุทธาวะ สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอเตตะ เอตหะทะโหสิ อายังโข ภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาวตะ มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกาโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ นันยันนู นูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตปะตุละหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมะ สมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะ อปาราชิตสังคันติ อัทโขอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตะภิกขโว สมะทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาสารถีวะ เนตตานิคะเหตวา อินทรียานิรักขันติ ปันทิตาติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปรีขัง อินทขีลังโห อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จะรันติสุทาวิมาวิมะลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อถโข อะปะราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คมิสสันติ อปายภูมิง ปหายะมานุสสังเท เทหังเทวกายังปาริปูเรสันติสันตีติ อถโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยถาปิไมหัง เอเตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เต เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาปะภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสามีติ เอวัมภันเต ติโขเตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปะหิปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะรัสสลีนังโลมหังพาพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทา วิปัสสันนมนาวิลา ภิญโญปัญจชเตยัตตวา วเนกับกาปิละวัฏเว ตาโตอยัมตยิสัทธาสาวะเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะ ทัสสนัง อัปเปเกสมะสะตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สะสะชะสหัสสาเหวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาคาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจอิเจเตโสละสะสาหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ภุมกุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสมะตะหัสสังยักขานังปุริยุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตตัสสะพะหะโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตติปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมัทธิสัง ทตรัตโถ ทิขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสวัญจนิกาสถา มายากุเลนตุเวเวเตนตุวิทูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินเนคันทุนิคันทุ จะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพ นะโอราชาชโนสโภ อาคูปัญจะจะสิโขเจวะ ติมพะลูสุริยวัชชสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพาธิสหราชูภิ โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชชกา กัมพลัสสตะลาอาคู ปายาคาสหญาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาลหารันติ ทิพาทิทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวสายสาเตวนะชัตมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตชะนามัง อภายันตทานาคราชานามาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ Saṇhāhi vācāhi upa upahayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃ saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā. Nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā rāhagajjā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmuṃ passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha ราเคนะ พันธะมัตถุ โว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัจจะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสะยิ ปาณินา ตะละมะหัจจะ สะลัง กัตวา เพระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทา โส ปัญจุทาวติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ จะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถาวาสเก สาสะเนระเต มาระเส มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิจฉายุง สัพเพ วิชตาสังคะมา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ